สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เรามีนัดเดทสาวกันครับ เดี๋ยวเราพาไปออกเดทกันนะครับ สาวเขาชื่อแอเรีย โอ้โอ้ You want to order now?
Yeah,
You can.
Eyes.
Yeah, you like it? <laughs> It tasty.
Okay. Oh.
มากับแอเรียล They have cats a lot. I love
Wow.
สวัสดีครับ ก็อีกวันหนึ่งครับ วันนี้ก็โรงแรมเต็มอีกแล้วนะครับ เราก็เลยไปหาที่พักใหม่กัน ช่วงนี้เป็นช่วง วันหยุดนะครับ แล้วก็เป็น high season ด้วย โรงแรมมันก็เลยเต็มบ่อย book มาวันต่อวันก็โอเคเหมือนกัน แล้วก็ใจว่ากันอีกที เราก็ไปหาที่พักใหม่กันนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับผมที่พักใหม่ ไปดูกัน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็มี ถนนคนเดินท่าแพด้วยครับ พอดีก็มาพักแถวนี้ก็จะได้ไปเดินเที่ยวด้วยครับ รถเยอะหน่อยนะ เราไปเช็คอินกันก่อนไหมฮะแล้วก็ค่อย ไปออกหาอะไรกินกัน อันนี้น่าจะมีอะไรอร่อย นี่แหละครับที่พักใหม่ ผมมาเช็คอินหน่อยครับ
เช็คอินค่ะ
ครับ
ขอบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะ
ผมเอาจักรยานมาจอดตรงไหนได้บ้างครับ
จอดข้างหน้านี่เลย
อ๋อข้างหน้านี้เลย
ค่ะในห้องจอด
อันนี้มีอาหารเช้าให้ด้วยใช่ไหมครับ
อาหารเช้าจะเป็นไอ้นี่ค่ะ ขนมปังปิ้งกับกาแฟค่ะ
อันนี้มีเครื่องซักผ้า อันนี้จักรยานใช้ฟรีอะครับ หรือว่าเช่า เช่า
ไฟอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ขึ้นได้เลยค่ะชั้น3
ครับ 30อ๋อ นี่เป็นห้อง แล้วก็เป็น ห้องน้ำ เนี่ยครับ เป็นห้อง เป็นกระจก โอ เค สวัสดีครับเอาข้าวซอยให้
ทานนี่ไหม
ทานนี่ครับ ถ้าเป็นพวกนี้ครับกับข้าวอย่างหนึ่งเท่าไหร่
ข้าวถ้าราดสองอย่างราดข้าวด้วยนะ40
อ๋อถ้าอย่างเดียว
สามอย่างก็50อย่างเดียว30ค่ะ
อย่างเดียว30โอเค นี่ครับ มันทอดดีครับ นี่เป็นข้าวซอยเจนะ ร้านนี้ก็อยู่แถวแถววัดพระสิงห์ครับเป็นร้านอาหารเจ แต่รสชาติใช้ได้เลยครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพที่เชียงใหม่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยมาเดินนะครับเราก็ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเดินเที่ยวกันดีกว่า ที่ถนนคนเดินเนี้ย มีคนเยอะแยะเลย เราเดินมานิดเดียวจากที่พักก็มาถึงแล้ว ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆเองนะครับถ่ายตอนมาเดินตอนนี้กำลังดีครับมันมีแสงอยู่ นักท่องเที่ยวก็มาเดินกันเยอะเลยครับช่วงนี้ก็แบบ open freestyle ละ ไม่ตรวจเลย
เอากะเพราไข่ดาวหนึ่งกรอบ
ประชาสัมพันธ์เสียงรับสายอยู่จุดไหนนะครับ คุณกฤษดาเสรีสมนึกคุณกฤษดาเสรีสมนึกนะครับที่มาจากกรุงเทพ
เอาละครับตอนนี้เราก็จะไปแถวประตูท่าแพนะครับพอดีนัดกับน้องคนหนึ่งไว้ก็นานๆเจอกันทีไปกินข้าวแถวประตูท่าแพ เราปั่นไปกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณน้ำหวาน
ดีใจจังเลย
<laughs>
ไปไหนมาบ้างนี่
ฮะ
ไปไหนมาบ้าง
เดี๋ยวว่าจะไป ต่อพม่าเนี่ย Miss Life
Midlife Crisis แปลว่าในอธิบายซิ
Crisis
Midlife Crisis คืออะไร คะสาว
Miss Life Crisis
วิกฤตวัยกลางคน เออวัยกลางคน
วิกฤต
คนเหรอ ไม่
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เรามีนัดเดทสาวกันครับเดี๋ยวเราพาไปออกเดทกันนะครับ สาวเขาชื่อแอเรีย เดี๋ยวผมให้ดูไหม เดินต้อยๆอยู่ ผมเนี่ยตามเธอเดินต้อยๆอยู่ คือปั่นจักรยานมาแล้วก็พามาเดินเล่นคูเมืองครับ ไม่ได้พาเธอเที่ยวนะเธอพาเราเที่ยว
Hi.
โอ้โอ้ <laughs> You watching movie Mad Max movie? You similar Mad Max movie?
Really?
340 baht.
What?
340 baht.
How much?
340.
For me, free.
<laughs>
<laughs>
It's squarely.
No money, no money.
No money. Really?
Free. Let me live free. Like Kanmai.
Okay, go to. I have
Why does Kanmai live free and I have to pay, but Kanmai is free?
yeah. <laughs> I have camping, tent.
Where is where? Oh, you have camp, you have tent?
Yeah, I have tent in my hotel.
Okay. But I have a question.
Yeah. You
Why does Kanmai live no rent,
<laughs>
but I have to? Not really.
Not linear.
Yeah.
อ๋อ นี่เป็นแบบว่าจิตรกร
Where is Puma?
Go state.
Okay.
Yeah. First school. Yeah.
เอาละครับ วันนี้ผมก็มาทำงานกับแอเรียลครับ ผมคอยติดต่อคุยกับคนไทยให้ครับ เธอเป็นพวกกราฟฟิตี้ครับ คอย paint กำแพง เธอเดินทางไป paint งานทั่วโลกเลยครับผม มีผลงานเยอะแยะมากมายเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องถามก่อน
ใช่ต้องถามเพราะว่าเราจะสัญญา หมดสัญญาตรงนี้เราจะย้ายมาตรงนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องรอถาม
She rent a house, yeah, she ask owner,
Oh.
yeah.
เดี๋ยวถามวันนี้อ่ะพรุ่งนี้รู้ผล
ครับผมได้
เพราะว่าถามแค่วันเดียวว่าเขาจะให้
ให้ทำไหมให้ paint ไหม
เราเพ้นไหม
ครับผม
ที่จริงเราก็จะ paint แบบว่าชื่อร้านเราด้วย
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยค่ะคิวออฟไปจับอย่างเงี้ยค่ะใส่แล้วก็มีรูปหน้าร้าน
ครับ อ่า
Oh.
ด้วย
อ่า She want more for paint, yeah.
Oh, wait.
Yeah, she want more for paint,
อืม
yeah.
She said that there's a landlord,
Yeah.
someone owned building.
Yeah, she rent a house, yeah, for business, yeah.
Rent.
She ask owner. Tomorrow she talk to me.
How can we talk?
Yeah. I give my number. Yeah.
Thank you so much. You're so nice.
Okay. Yeah.
Thank you very much.
เดี๋ยววันนี้ถามเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่าพี่
มาก็ได้
ครับผม
ค่ะ
พี่โทรหาผมก็ได้ครับแล้วก็ไอ้นี่กันมีเบอร์โทรไหมครับ
ยิงเข้าเลยค่ะ 064ค่ะ
อ่าครับผม 064
จำเบอร์
06โอเค ได้ละ อ่ะโอเคได้ละ โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ลืมยุ่ง
โอเค
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทรมาถามก็ได้ค่ะ
เข้ามอ อ่าครับผมได้ครับ
Well, I take a picture.
Yeah โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นการทำงานของเขานะผมก็งงอยู่
Hug.
โอเค
Thank you.
Thank you, thank you.
Here.
<laughs>
Tamyan, Tamyan. And maybe you wanna
I order first in
share. Okay, I know what to do.
Yeah.
I have Morning Glory. It's cheaper, no tofu.
<laughs> Yeah.
So I actually no tofu,
Yeah.
no veggie, no egg roll,
Yeah.
and
I don't know.
tom yum also.
You want to order now?
Yeah, I
You can order this one. You can like this.
Can I have little spice? Little spice. Little spice. One.
50 baht.
50 baht. ขอบคุณค่ะ
You can do it.
What?
I want to know America culture. Check the bill, please.
Yeah.
Order.
Or
What order?
like this.
Order.
Leo. Yeah. Or like
Yeah.
or
Culture different in เยอรมัน It's tea.
What is this? Why?
Tea. She want to our tea bottle.
Three?
It's okay. Yeah, เยอรมัน
Three bottle?
culture.
Why three? For in restaurant?
I don't know. In
It's in restaurant?
yeah. Culture different.
Oh, I don't.
Yeah.
Oh,
Culture different everywhere.
yeah. I know.
Yeah.
Everywhere.
เขินเลย Your style similar me. I walk around city.
Oh, wow.
What?
The eyes.
Swim, big swim.
Eyes.
Yeah, you like it? <laughs> It's tasty.
Okay. Oh,
This is good. Are you delicious?
delicious.
Yeah.
I order Morning Glory.
Ah, yeah. I see.
Does she know?
I think so.
Where is the
<laughs> Maybe long time for the cooking.
Maybe they
Yeah, they have queue a lot.
forget?
You can eat.
Yes.
Wow.
Wow. You first.
Yes.
Yeah. <laughs> Finish. It's so hot. Yeah. ตอนนี้เราก็มาที่คาเฟ่แมวนะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยครับ ร้านอยู่แถวคูเมืองนะนี่มากับ Ariel. They have cats a lot.
นั่งตรงไหนก็ได้นะคะ
Cat lover. Look at this, look at this. Ah. เป็นไร
Wow.
วันนี้เราก็ไม่นัดกับแอเรียอีกแล้วนะครับผมซื้อของมาให้เธอด้วย เธอมานั่งทำงานอยู่ร้านกาแฟนะครับ อันนี้เป็นภาพวาดของเธอนะครับ ที่เธอมา paint ไว้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ Hello,
Hi.
I buy something for you.
What is it?
Vegan food.
Vegan.
Yeah.
Oh, thank you. So nice.
Banana and potato.
It's a fried banana.
Yeah.
Oh, wow, yeah.